ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการก๊อกก๊อกก๊อก ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการคอลลาเจนเปปไทด์บำรุงกระดูกและผิวพรรณให้ดียิ่งขึ้นนำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา ป่าขังวิญญาณ
เออ
ป่าขังวิญญาณเป็นยังไงครับเรื่องนี้พี่อาจารย์หนอ
นั่นน่ะสิ
ครับ
ได้ครับผม
ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องของพระ เกจิท่านหนึ่งนะเล่าให้ลูกศิษย์ฟังมา
ครับ
เรื่องนี้แต่ผมก็ได้ฟังจากลูกศิษย์ของพระอาจารย์ท่านนี้แหละ ต้องบอกว่าตอนนี้ท่านมรณภาพไปนานมากแล้วเนาะ
ครับ
แต่ด้วยความที่ลูกศิษย์ลูกหาก็ยังศรัทธาในตัวท่านอยู่ก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง ป่าขังวิญญาณเนี่ยเป้เรียกได้ว่าพระอาจารย์ผมใช้คำว่า หลวงตาจันก็แล้วกันนะ
อืม
หลวงตาจันเนี่ยก็เป็นพระนักปฏิบัติ
ครับ
ปกติเลยสายปฏิบัติเนี่ยจะเข้าป่าธุดงควัตรเป็นเรื่องปกติ ไปทีมันก็เป็นหลักเดือนนะเป้ไม่ได้ไปแป๊บแล้วกลับหรอก
ครับ
ท่านก็เรียกว่าธุดงค์จากภาคกลางขึ้นไปภาคเหนือข้ามไปถึงประเทศเพื่อนบ้าน
อืม
ท่านก็ทำมาแล้ว แต่เวลาธุดงควัตรเวลากลับเนี่ยท่านจะไม่ชอบกลับทางเดิมหรอกท่านก็จะอ้อมไปอีกทางนึงแล้วก็วนกลับมาเพื่อจะกลับวัด
ครับ
ครั้งหนึ่งท่านเล่าให้ลูกศิษย์คนนี้ฟังว่ามันมีครั้งหนึ่งท่านก็ไปธุดงค์รูปเดียวนี่แหละก็เดินตาม ต้องนึกแบบนี้นะทุกคนต้องนึกว่า ตอนที่ท่านเดินธุดงค์เนี่ยมันเป็นทางเกวียนเนาะ
อืม
นานไหมล่ะถนนทางเกวียนไม่มีรถไม่มีลาใช้เกวียนเป็นพาหนะ
โอ้โฮ ครับ อา
แบบนั้นเลยยุคถนนเป็นทางเกวียนอย่างนั้นเลยท่านก็เดินธุดงค์ไป
ครับ
ตามทางท่านบอกว่า พอเลยภาคกลางไปหน่อยจะเข้าภาคเหนือแล้ว ท่านก็เหมือน รู้สึกอะไรบางอย่างกับสถานที่ท่านที่ปักกลดอยู่ตอนเนี้ย
อืม
ท่านก็รู้สึกว่าที่เนี้ยมันไม่ธรรมดาว่ะ มันมีอะไรแปลกๆอยู่รอบตัวท่านตลอดเวลาเลย
เออ
แต่ท่านก็ไม่ได้สัมผัสเลยเห็นอะไรเนาะ
ครับ
ท่านก็ตั้งวิปัสสนาของท่านอยู่ในกลดแบบนั้นแหละ แต่ท่านบอกว่ามันรู้สึกเหมือนมีพลังงานอะไรอยู่ รอบตัวเต็มไปหมด
อา
เหมือนคนจำนวนมากนั่งล้อมรอบกลดท่านแบบเนี้ย
ครับ
แต่ท่านก็ไม่เห็นว่ามีใครนั่งอยู่แบบนั้นจริงๆคราวนี้ท่านก็เสร็จ
อืม
กิจของสงฆ์แล้วท่านก็เก็บกลดเก็บอะไรทุกอย่างเพื่อจะธุดงค์เดินต่อไป
ครับ
พอเดินต่อไปทางเนี้ยเส้นทางที่ท่านตั้งใจไว้จะเดินเนี่ย มันรู้สึกว่า มันต้องเปลี่ยนไปอีกทางหนึ่งอะไป
อืม
ความรู้สึกของท่านตอนนั้นนะท่านบอกว่า มันต้องไปอีกทางหนึ่งทางนี้ไม่น่าจะดีหรือทางนี้ดีกว่า ท่านก็เลี้ยวไปอีกทางนึง
ครับ
พอเลี้ยวไปอีกทางไปป่าคราวนี้มันกลายเป็นป่าซึ่งป่าหนักมากกว่าเดิม
เออ
บรรยากาศรอบข้างเต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่
ครับ
เรียกได้ว่าป่าตรงนั้นก็มีสิงสาราสัตว์นี่แหละสมัยนั้นมันก็มีแหละ แต่ ความยากลำบากในการเดินมันทุลักทุเลมากท่านก็บอกแบบนั้น
อืม
แต่ท่านก็ไปนะไม่รู้อะไรเหมือนกันโดนจิตโดนใจท่านไปท่านก็ไปทางนั้น
ครับ อา
พอไปถึงเดินผ่านป่าเดินผ่านอะไรไปก็ตามแต่พอใกล้จะค่ำนะท่านก็ทำกิจวัตรของผมเหมือนเดิมก็ต้องปักกลดก่อกองไฟต้มน้ำอะไรก็ว่าไป
อืม
แต่ท่านบอกว่าตอนที่ท่านหลับตาวิปัสสนาในคืนที่มาถึงที่นี่ มันมีเสียงหนึ่งเลยท่านบอกว่ามันมีเสียงหนึ่งดังลอดกลดท่านเข้ามาเลย
อา
เสียงผู้ชาย 3-4 คน นั่ง
ครับ
คุกเข่าแล้วก็พูดกับท่านว่า หลวงพ่อ
อืม
หลวงพ่อ ช่วยพวกผมหน่อย ช่วยพวกผมหน่อย
ครับ
ท่านค่อยๆลืมตาขึ้นมาแล้วก็มองลอดกลดไป ก็เห็นผู้ชายนั่นแหละ 3-4 คนนั่งคุกเข่าพนมมืออยู่ พูดแต่ว่าหลวงพ่อช่วยพวกผมหน่อยช่วยพวกผมหน่อย ท่านก็ตอบไปว่าจะให้อาตมาช่วยอะไรโยม หลวงพ่อหลวงพ่อเห็นพวกผมใช่ไหม
อืม
ท่านก็บอกว่าเห็นจะให้อาตมาช่วยอะไรโยม เขาก็บอกว่าหลวงพ่อ ผมรอคนมีวิชามานานแล้ว
อา
ผมมาหาคนมีวิชามานานแล้ว
ครับ
ได้เจอหลวงพ่อเนี่ยถือว่าเป็นโชคดีของผมแล้ว หลวงพ่อช่วยผมหน่อยสิ นี่คือการสนทนาผ่านกรดกันนะ
อืม
ไม่ได้เปิดกรดออกไปท่านบอกว่าได้ถ้าไม่เกินกำลังอาตมาอาตมาจะช่วย ชาย3 คนนั้นก็บอกว่า เดี๋ยว คืนพรุ่งนี้ พวกผมจะพาคนมานะหลวงพ่อไม่ต้องกลัวนะ
อืม
เดี๋ยวคืนนี้พวกผมจะพามาคืนนี้พวกผมขอกลับกันไปก่อน
ครับ
เขาก็ตอบพระแบบนี้หลวงพ่อก็บอกแล้วแต่พวกโยมเลยอาตมาก็วิปัสสนาอยู่นี่แหละ
อา
เหมือนเขาบอกว่าหลวงพ่ออย่าเพิ่งย้ายกลดไปไหนนะรอเขาอีกคืนหนึ่งแบบนี้ไป
อืมๆ
ในความรู้สึกนะท่านก็ว่าจริงๆนะท่านก็ปักกลดตรงนี้แหละท่านก็จะเดินต่อแหละท่านก็ขยับไปเรื่อยๆท่านเลย
ครับ
แต่พอญาติโยมนิมนต์แบบนี้ว่าเดี๋ยวคืนพรุ่งนี้จะพาคนมานะ ท่านก็ต้องรอ พอคืนแรกจบไปก็ผ่านไปได้ดีนะทำกิจวัตรของสงฆ์ก็ว่าไป พอตกค่ำฟ้ายังไม่มืดดีเลยเป้
ครับ
พระอาจารย์ท่านก็เล่าว่าตอนนั้นน่ะฟ้ายังไม่มืดดีเลย
อืม
ก็มีกลุ่มคนคราวนี้ทั้งเด็กทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่เดินกันมาเต็มเลย เดินผ่านป่ามานี่แหละเป้เหมือนคนทั้งหมู่บ้านเดินมาหาท่าน
ครับ อา
ท่านก็ว่ามันก็แปลกในความรู้สึกแหละแต่ท่านก็สัมผัสได้ด้วยรู้สึกบางอย่างว่าพวกเขาคงมีวิบากกรรมหรือมีทุกขเวทนาจริงๆมาหาท่าน
อืม
ท่านก็สนทนาธรรมไปว่ายังไงพวกโยมสีกาเกิดอะไรขึ้นทำไมมาหาอาตมาให้อาตมาช่วยอะไร
ครับ
เขาก็บอกว่าหลวงพ่อไปที่หมู่บ้านเขาหน่อยสิ
อืม
ไปช่วยเขาหน่อยสิ พวกเขาอยู่ที่หมู่บ้านข้างหน้านี่เอง แต่พวกเขาอะ ไปไหนไม่ได้ต้องอยู่ได้ที่หมู่บ้านเท่านั้น
อืม
หลวงพ่อท่านก็ถามว่าแล้ว พวกโยมพวกสีกาเนี่ยเดินมาหาอาตมาถึงนี่ได้ยังไง
อืม
เขาตอบอะไรไหมเป้
ว่า
พวกหนูเดินตามแสงสว่างมา
อืม
หลวงพ่อท่านก็รู้ด้วยทันทีตอนนั้นว่าทุกคนคงจะไม่ใช่คนแล้ว และเขาก็พูดคำเดิมว่าหลวงพ่อไปที่หมู่บ้านพวกหนูพวกผมหน่อยได้ไหม กลางคืนนะเป้หลวงพ่อท่านก็บอกว่า ถ้ามันไม่เกินกำลังหลวงพ่อจะช่วยท่านก็รับกิจนิมนต์ของพวกนั้นเนาะ
อืม ครับ
คนกลุ่มนั้นท่านก็ลุกขึ้น แต่กลดที่มันปักอยู่เหมือนเดิมก็สะพายแค่ย่ามไป อัฐบริขารอยู่ที่เดิมเอาแค่ย่ามไปอันเดียวแล้วก็เดินตามกลุ่มคนนั้นไป
อืม
หลวงพ่อท่านเล่าฟังว่าเดินผ่านป่าไปเนี่ย มันมืดสนิทไม่มีแสงทุกคนซึ่งเดิน ไม่มีใครเอาไฟหรืออะไรมาเลยแม้กระทั่งตัวหลวงพ่อเองก็ไม่มีไฟติดตัวมา
ครับ
แต่มันกลับเดินได้ง่ายมาก เหมือนทางมันเปิดแล้วก็เดินเดินเดินไปอย่างเงี้ย
อา
ไม่ชนต้นไม้ไม่มีเหวไม่มีหุบอะไรเลย
ครับ
ผู้คนกลุ่มนั้นก็เดินนำหน้าท่านก็เดินตามหลังไป พอพ้นแนวชายป่าไปสักระยะหนึ่งถ้าต่อก็เดินสักระยะหนึ่งพ้นแนวชายป่าแล้ว มันเจอหมู่บ้าน หมู่บ้านอันเนี้ยเป้ต้องบอกว่าเป็นหมู่บ้านซึ่ง เหมือนคนในป่าเขาอยู่กันนะเป้
อืม
ไม่ได้ดีมากนะก็ก่อ ไม้ธรรมดาเอาอะไรตีตีปิดปิดกันอย่างนั้น
อืม
แต่ท่านบอกว่าท่านมาถึงหมู่บ้านนี้แล้วอ่ะที่หมู่บ้านเนี้ยมีคบไฟมีคนใช้กิจวัตรประจำวันอยู่ปกติเลย
ครับ
หน้าบ้านก็มีคนนั่งมีคนเดินตามถนนหนทางอะไรแบบนั้น ท่านก็ดูแล้วพิจารณาแล้วว่า สงสัย พวกเขาคงพาเรามาที่เมืองเมืองหนึ่ง
อืม
แน่ๆท่านก็พิจารณาจับคนนั้นไปว่า โยม พาอาตมามาที่เนี่ย ให้อาตมาช่วยอะไร
อา
คนนั้นก็ตอบเหมือนเดิมว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อรอก่อนหลวงพ่อรอก่อนเดี๋ยวพวกเขาจะมาแล้วหลวงพ่อรอก่อน
ครับ
บอกก็ได้อ่ะนิมนต์หลวงพ่อไปนั่งรอที่ศาลากลางหมู่บ้านก่อนเนาะเขาก็พาพระรูปเนี่ยพระอาจารย์ไปนั่งที่ศาลากลางหมู่บ้าน
อืม
แต่คนกลุ่มนั้นนะเป้ก็ยังนั่งล้อมอยู่ศาลานี่นะไม่ได้หนีหายไปไหนเลย ส่วนคนอื่นซึ่งไม่ได้ไปหาหลวงพ่อที่กลดนะเขาก็เดินใช้ชีวิตประจำวันของเขาแบบนั้น
ครับ
สักพักหนึ่งหลวงพ่อบอกสักพักหนึ่งมี ชายหนึ่งคนรูปร่างสูงใหญ่กำยำล่ำสันมาก เดินมาหาท่าน
อืม
ป่าฝูงชนเข้ามาเลยทุกคนก็หลบเป็นทางเลย คนนั้นก็ถามว่า หลวงพ่อ หลวงพ่อมาที่หมู่บ้านผมอ่ะหลวงพ่อต้องการอะไร
ครับ
หลวงพ่อท่านก็ตอบว่า ไม่เรารับกิจนิมนต์จากพวกโยมพวกนี้มาให้มาที่หมู่บ้านเนี้ย เราไม่ต้องการอะไร หลวงพ่อ ผมจะไม่ให้ใครสักคนคนของผมสักคนกลับไปกับหลวงพ่อเลยนะ
อืม
ทุกคนก็หันมามองหน้ากันเลิกรักเลิกรักจะเอายังไงดีจะเอายังไงดีเหมือนแววตามันบอกแบบนั้น
ครับ
หลวงพ่อท่านก็นิ่งอยู่ในสมาธิแบบนั้นนะท่านก็นั่ง ขัดสมาธิแบบนั้น เขาตอบคนรูปร่างสูงใหญ่ไปนั้นแต่ว่า เราไม่ได้มาเอาใครไป เขาแค่มาขอให้เราช่วยเท่านั้น
อืม
คนนั้นก็นั่งลง แล้วก็สนทนาธรรมกับหลวงพ่อหลวงพ่อรู้ไหมว่าคนพวกนี้มันทำอะไรกับผมไว้บ้าง
อืม
คนพวกนี้ เขาอะทำร้ายผมจนถึงแก่ชีวิต
ครับ
แล้ว คนพวกนี้ ก็ไม่ยอมปล่อยผมไปไหน หลวงพ่อท่านก็มองแล้ว แล้วโยมหนึ่งคนนี่เหรอที่คนหมู่มากทำร้ายโยม เขาก็หันไปถามอีกคนหนึ่งนะซึ่งนิมนต์ท่านมาจากที่กรดนั่นแหละ
ครับ
ก็ถามโยมเรื่องมันเป็นอะไรยังไงทำไมเขาถึงบอกว่าพวกโยมทำร้ายเขาจนตายล่ะ
อืม
คน เรียกว่าคนนั้นอาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนนั้นเขาก็เล่าให้ฟังว่าคือคนเนี้ยเขาก็เป็น นายพรานอีกที่หมู่บ้านหนึ่งเขาก็มาล่าสัตว์ในเขตของเขานี่แหละ วันหนึ่งก็เกิดทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นหรือก็ฆ่าคนนี้ตาย
อืม
พระท่านก็ถามกลับไปที่คนรูปร่างสูงใหญ่นั้นแล้ว ทำไมโยมถึงไม่ปล่อยคนผู้นี้ไปล่ะ
เออ
เขาบอกไม่ พวกเขาฆ่าผมตาย
อืม
ผมก็ฆ่าพวกเขาตายเหมือนที่ผมตายนั่นแหละ
อืม
หลวงพ่อท่านก็เลยพูดไปว่าแล้ว โหสิกรรมให้กันไม่ได้เหรอต่างคนต่างไปไม่ได้เหรอแยกกันไม่ได้เหรอโยม
อืมครับ
คนนั้นก็กลับคราวนี้ไม่นั่งละลุกขึ้น แล้วก็ตวาดสุดเสียงบอกไม่พวกนี้มันต้องเป็นทาสผมไปเรื่อยๆมันต้องเป็นทาสผมไปเรื่อยๆ
อืม
หลวงพ่อท่านก็แบบ อาตมาก็ช่วยอะไรไม่ได้ถ้าเป็นวิบากกรรมของพวกโยมเนาะอาตมาก็ จะกลับไปที่กฎละก็ให้พวกโยมคุยกันแล้วกัน พระท่านก็จะหันหลังกลับแล้วก็เดินออกจากหมู่บ้านไปเพื่อจะกลับไปที่กลดที่ปักในป่านั่นแหละ
อืม
ก็มี ผู้ชายคนนึงเดินมาขวางท่านไว้บอกอ๋อ ถ้าหลวงพ่อออกไปแล้วอ่ะมันช่วยพวกผมอ่ะพวกผมก็ไม่มีใครช่วยได้แล้วนะ
อืมครับ
หลวงพ่อท่านเลยถามว่าแล้วจะให้อาตมาช่วยอะไรในเรื่องมันเป็นวิบากระหว่าง โยม ทั้งหมดกับเขาคนนั้นน่ะจะให้อาตมาช่วยอะไรได้ หลวงพ่อช่วยไปที่หนึ่งได้ไหม ตอนฟ้าสางก็ได้หลวงพ่อไปที่หนึ่งได้ไหมเลยจากที่หลวงพ่อปักกลดไปอ่ะ มันจะมีต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง หลวงพ่อ ขุดพวกผมขึ้นมาได้ไหม
ขุด
ใช่
โอ้โฮอ้อ
ขุดพวกผมขึ้นมาได้ไหม หลวงพ่อท่านบอกว่า อาตมาคนเดียวจะทำได้หรือเปล่าอาตมาไม่รับปากเนาะ
อืม
บอก ก็ถ้าหลวงพ่อมีจิตเมตตาผมหลวงพ่อช่วยหน่อยก็ยังดี หลวงพ่อท่านก็เดินกลับออกมาตอนนั้นอ่ะหลวงพ่อรู้แล้วว่าทั้งหมู่บ้านทั้งคนนั้นที่คุมอ่ะทุกคนไม่ใช่คนแล้ว
ครับ
เสียชีวิตหมดแล้วท่านก็เดินกลับมามาถึงกลดท่านท่านก็เข้าไปนั่ง ก็สวดมนต์แผ่เมตตาให้กับทุกดวงวิญญาณที่ท่านไปเจอมาเมื่อกี้นี้
อืม
มันไม่จบง่ายอย่างนั้นพี่เป้ ระหว่างที่ท่านนั่งวิปัสสนาแผ่เมตตาอยู่นั้น มีอีกกลุ่มคนหนึ่ง ในป่านั่นแหละเดินมาหาท่าน
ครับ
เขาก็บอกกับท่านว่า คุณพระ ที่เนี่ยไม่เหมาะที่พระจะมาปักกลดหรอก มันอันตราย
อืม
คุณพระย้ายไปซะเถอะ หลวงพ่อท่านบอกว่า พรุ่งนี้เช้าเราก็จะไปแล้ว เราขอค้างนี้อีกสักหนึ่งคืนเท่านั้นเองเราก็จะไปแล้ว
ครับ
ชายเสียคนนั้นตอบคำเลยว่าไม่ได้ท่านต้องไปเดี๋ยวนี้
อืม
ท่านต้องไปตอนนี้ท่านต้องไปเดี๋ยวนี้ พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า ขอแค่นี้ไม่ได้เดี๋ยวโยม ไม่ได้
อืม
ยังไงก็ไม่ได้ อะ แต่ว่าพระอาจารย์ต้องอยู่แหละพอค่ำมืดแล้วจะเดินทางก็ขอให้ฟ้าสางแบบพระอาจารย์ก็จะไป
ครับ
คนกลุ่มนั้นก็นั่งล้อมกลดนะเป้เฝ้าพระอาจารย์ไว้ เหมือนไม่อยากให้พระอาจารย์ออกจากกลดไปไหนอีก พระอาจารย์ก็อ่ะอย่างนั่งก็นั่งไปท่านก็วิปัสสนาของท่านกรรมฐานของท่านไป พอฟ้าสาง กำลังจะขึ้นรับขอบฟ้าขึ้นมาละ ชายทั้งสี่คนก็เดินกลับเข้าไปในป่า หายเข้าไปพระอาจารย์ท่านก็รู้ด้วยจิตของท่านแหละอ่ะกลับไปแล้วก็ท่านก็เก็บกลด
อืม
แล้วก็เดินไปตามทางซึ่งคนที่หมู่บ้านนั้นบอกว่าเลยจากกลดที่ปักอีกไม่ไกลจะเจอต้นไม้ใหญ่
ครับ
ท่านก็เจอ
อืม
คราวนี้ท่านเจอแล้วโอ้โห
อา
ท่านก็บอกว่าท่านก็ขุด
โอ้โฮ
ท่านก็ลองขุดดู จะมีอะไรขุดได้ปะก็มีแค่มือนี่แหละเป้
อา
ก็ลองขุดดูเขี่ยดูทำดู
โอ้โฮ อา
มันเจอแบบนี้เป้มันเจอเหมือนไหเล็กๆอ่ะ
อา
ไหในไหมันมีเศษกระดูกเศษอะไรอย่างนั้นนะเป้
ครับ
ใต้ต้นไม้นะ แล้วมันไม่ใช่แค่ไหไหเดียวอ่ะ เหมือนมันมีหลายๆไหอยู่รอบต้นไม้แบบนั้นอ่ะ
อืม
ท่านก็เห็นแล้วท่านด้วยความรู้แน่ๆว่านี่คืออาจจะเป็นกระดูกของคนที่หมู่บ้านเมื่อคืน แต่ท่านคงจะเก็บอะไรไปจากนั้นไม่ได้หรอก เพราะท่านจะขนไปยังไงอ่ะท่านมารูปเดียวอ่ะและของมันเยอะขนาดนั้นอ่ะ
ครับ
ท่านก็แผ่เมตตาทำ อะไรของท่านตามจิตที่สมจะแผ่ให้ได้สำหรับดวงวิญญาณแบบนั้น
อา
มันมีสิ่งหนึ่ง กระโดดลงมาจากต้นไม้ตุ๊บ
อะไรอะไรครับ
เป้คิดว่าหมีตัวใหญ่ไหม
ใหญ่สิ ถ้าโตเต็มที่นะเออ
หมีเนี่ย กระโดดลงมาจากต้นไม้เหมือนมันอยู่บนต้นไม้มันกระโดดลงมาแล้วมันก็ยืนสองขาแล้วก็ขู่โคโคโคแบบนี้
อืม
พระอาจารย์ท่านก็เห็นหมีตกใจตกใจพระอาจารย์ท่านก็ถอยหลังตกใจนี่แหละ เหมือนไอ้เจ้าสัตว์ตัวเนี้ยมันไม่อยากให้ใครมายุ่งกับตรงนี้เลย ไม่อยากให้ใครมายุ่งเกี่ยวต้นไม้ตรงนี้หรือของอะไรรอบต้นไม้แบบนี้เลย
อืม
พระอาจารย์ท่านก็คุยด้วยจิตท่านบอกแบบนี้นะท่านคุยด้วยจิตว่า คือเรามาดีเราแค่อยากช่วยเขาเหล่านั้น เปิดทางให้เราได้ไหม
ครับ
หมีก็ไม่ได้นิ่งนะไอ้หมีก็ยังขู่คำรามอยู่โอ้โหแบบนั้น ท่านบอกอ่ะไม่เป็นไร ถ้าไม่ได้ไม่ยอมก็ไม่เป็นไร เราก็จะไปตามทางของเรา พระอาจารย์ท่านก็เลี้ยวมาอีกทางเดินผ่านหมีมาดื้อๆอย่างนั้นแหละก็เก็บกลดเสร็จแล้วก็เดินกลับไป เดินไปไม่ไกลท่านบอกว่าท่านเดินอีกประมาณวันครึ่ง ไปเจอหมู่บ้านข้างหน้าอีกหมู่บ้านหนึ่ง หมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านซึ่งคนธรรมดาเขาใช้ชีวิตกันในแบบเป๊ะ
ครับ
ท่านก็เดินไปที่หมู่บ้านเนี่ย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเขาก็มา เห็นพระธุดงค์มาท่านก็มาเอา เตรียมข้าวปลาอาหารมาให้ฉันเพล ท่านเลยถามผู้ใหญ่บ้านเลยว่าผู้ใหญ่ ไอหมู่บ้านที่ฉันผ่านมาเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นหรอ เขาบอกไม่มีนะหลวงพ่อหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านเดียว
อืม
ไม่มีหมู่บ้านใกล้กว่านี้แล้วไกลกว่านี้ก็ไม่มีหมู่บ้าน หลวงพ่อท่านก็พูดคำเดิมว่าเมื่อกี้ฉันเพิ่งผ่านมาจากหมู่บ้านนั้นเนี่ยเดินมาวันครึ่งถึงเจอผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่บอกว่าหมู่บ้านนั้นมันไม่มีตั้งนานแล้วหลวงพ่อ มันร้างไปนานแล้ว รุ่นนั้น ไม่ใช่รุ่นผมนะหลวงพ่อรุ่นปู่ของผมนะ ที่มีหมู่บ้านนั้นอยู่ แสดงว่ามัน3 เจเนอเรชันแล้วนะไปหมู่บ้านนั้นนะ
โอ้โฮ เออ
หลวงพ่อแล้วเขาว่าเล่าฟังเนี่ยมันมีดวงจิตมาหาอาตมานะที่ก็อยากให้ช่วย อาตมาก็เข้าไปช่วยไม่ได้เพราะว่ามีสัตว์ตัวใหญ่ขวางอยู่ตรงนั้นอาตมาก็เลยทำอะไรไม่ได้ ก็เลยต้องยอมปล่อยเขาไว้แบบนั้น แค่พวกโยมมีกำลังนะ ช่วยขุดพวกเขาขึ้นมาหน่อยสิ ชาวบ้านได้ฟังพระธุดงค์บอกแบบนั้นก็ เอ้า ก็ได้หลวงพ่อไปทางไหนอ่ะหลวงพ่อต้องมาชี้ทางแต่ท่านไม่ได้เดินไปด้วยนะท่านอยู่ที่หมู่บ้านท่านก็บอกทางให้เดินกลับไปทางนี้ วันครึ่งก็จะเจอต้นไม้ใหญ่แบบนี้ ใต้ต้นไม้ก็จะมีพวกไหใส่กระดูกแบบนั้น พวก โยมก็เก็บกลับมาให้อาตมาหน่อยแล้วกัน เขาก็หายไปนะไปกลับ3 วันนะเป้ไปวันครึ่งกลับวันครึ่งอ่ะ3 วันอ่ะ
ครับ
ท่านก็รออยู่ที่หมู่บ้านนั่นแหละ จนคนที่หมู่บ้านนั้นกลับมาพร้อมกับไหใส่กระดูก จำนวนหนึ่งไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ก็มีจำนวนหนึ่ง ท่านก็บอกหลวงพ่อเนี่ยได้มาแค่เนี้ย ที่เหลือหาไม่เจอแล้วหลวงพ่อเก็บอะไรแค่นี้ หลวงพ่อท่านบอกเอาไปวางไว้กลางหมู่บ้าน เอาสติล้อมว่าท่านก็สวดพิธีเหมือนส่งดวงจิตดวงวิญญาณอะไรแบบนั้น ตามความเชื่อของท่านแบบนั้นนะ แล้วสิ่งที่มันตามไอ้เจ้าไหมา มันก็คือไอ้หมีตัวนั้นเป้
อา
มันเดินตามมาแต่มันไม่ได้เข้าในหมู่บ้าน เหมือนชาวบ้านเขาบอกว่าเฮ้ยมีหมีเห็นหมีอยู่หน้าข้างนอกหมู่บ้านอย่างเงี้ย ท่านบอกหมีตัวนั้นแหละที่มันเฝ้ากระดูกพวกนี้ไว้
ครับ
ที่ไม่ให้อาตมาทำอะไรกับพวกกระดูกนี้ไอ้หมีตัวนั้นแหละ
อืม
มันก็เดินอยู่รอบหมู่บ้านแต่มันไม่ได้เข้ามาในหมู่บ้าน หลวงพ่อท่านก็ทำพิธีเสร็จแล้วท่านก็ขอให้ผู้ใหญ่บ้าน จุดไฟเผาอีกสักรอบนึง ตั้งกองไฟใหญ่ๆแล้วก็เผากระดูกพวกนี้สักรอบนึง
เผากระดูก
ฌาปนกิจ
อา
ให้เผากระดูกที่อยู่ในไหนั่นน่ะ
อาๆครับ
อีกสักรอบนึงเผาใหม่หมดเลย
อืม
ทำพิธีของท่าน พอเผาเสร็จแล้วไอ้หมีตัวเนี้ยมันเวลาจุดไฟหมีนี่มันกลับคำรามขู่จะเข้ามาในหมู่บ้านได้คู่ข้าคู่ข้า คนที่หมู่บ้านก็กลัวเลย
ครับ
ว่ามีหมีขนาดนั้นเดินเพ่นพ่านคำรามอยู่นอกหมู่บ้าน พระอาจารย์ท่านบอกว่า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเขาเอง พระอาจารย์ท่านก็เดินออกจากหมู่บ้านไป ยืนข้างหน้าทางเข้าหมู่บ้านไอ้เจ้าหมีตัวเนี้ยมันก็เดินออกจากป่ามาอย่างนี้ไป
อืม
แล้วก็คำรามเหมือนเดิม พระอาจารย์ท่านบอกว่า ปล่อยเขาไปเถอะ ปลูกพยาบาทกันทำไม
ครับ
ทำไมไม่ปล่อยกันไป เราอยู่ในร่างที่เป็นเดรัจฉานอย่างนี้แล้วนะ ยังจะผูกพยาบาทกับดวงจิตทำไมท่านก็พูดแบบนี้ ชาวบ้านก็งงว่าหลวงพ่อพูดกับหมีได้เหรอวะ
<chuckles> เออ
หลวงพ่อคุยกับหมีรู้เรื่องอ่ะ
ครับ
คุยภาษาคนกับหมีอ่ะ หมีมันก็จับยืนสองขามันก็ลดตัวลง แล้วมันก็ส่ายหัวส่ายหัวอยู่แบบนั้น หลวงพ่อต้องบอกว่า ถ้าโยมอยากจะไปพอพวกเขา อาตมาก็จะส่งให้ เป็นหมีท่านที่ส่ายหัวส่ายหัวอยู่ในเป้เขาเนี่ยหมีมันก็นิ่ง แล้วก็คลานสี่ขาเดินรอบหลวงพ่อ หลวงพ่ออ่ะได้ถ้าโยมจะไปอาตมาจะส่งให้ พระ อาจารย์ท่านไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยเป้ ท่านก็แค่เอามือจับที่หัวหมี
เออ
จับเฉยๆนี่แหละท่านก็สวดของท่าน แล้วหมีตัวนั้นมันก็ล้มลงปึ๊ก
ครับ
เสียชีวิตตรงนั้นเลย
โอ้โฮอา
ชาวบ้านเห็นเฮ้ยหลวงพ่อจับแค่หมีคุยกับหมีแล้วจับแค่หัว หมีตายเลยอะ
ครับ
คนที่โจทย์ขานล่ำลือไปโอ้โหหลวงพ่อคุยกับสัตว์ได้ทำอย่างนี้อย่างนี้ได้ก็โจทย์ขานไปแต่ท่านก็เล่าให้ทุกคนในหมู่บ้านฟังว่า หมีตัวเนี้ยก็คือคนซึ่งถูกคนในหมู่บ้านนั้นน่ะเขาฆ่าตาย
อืม
แล้วดวงจิตมันก็มาเป็นเดรัจฉานอยู่ในร่างนี้ แต่ก่อนที่มาเป็นเดรัจฉานในร่างนี้เนี่ย ดวงจิตดวงนั้นน่ะ เขาก็ฆ่าคนทั้งหมู่บ้านตาย
อืมครับ
ดวงจิตดวงนั้นฆ่าทั้งหมู่บ้านตายแล้วก็ขังคนทั้งหมู่บ้านไว้แบบนั้นไม่ให้ใครไปไหนเลย
อืม
จะเป็นทาสเขารับใช้เขาตลอดเวลาจนวันนี้อาตมาเดินผ่านที่นี่มา สัมผัสได้ถึงบางอย่างมีคน นิมนต์อาตมาไปที่หมู่บ้านเขาอาตมาก็ไป แล้วดวงจิตอย่างที่เจอ ก็ ถูกปลดปล่อยออกไปจากป่าผืนนั้น ถ้าอาตมาไม่ได้มาหรือว่ายังมีคนซึ่งวิชาอาคมไม่ถึงพวกเขาก็ยังถูกขังอยู่ในป่าแบบนั้น
อืม
หมีตัวเนี้ยจะอยู่ที่นั่นแหละมันจะไม่ไปไหนหรอกมันจะเฝ้าดวงวิญญาณไว้แบบนี้ไม่ให้ใครไปไหนเลย
ครับ
อาตมาบอกว่าอ่ะก็ถือว่าวันเนี้ยเป็นได้สร้างกุศลใหญ่คนทั้งหมู่บ้านก็ได้ปลดปล่อยดวงจิตวิญญาณกันไป
อืม
เสร็จแล้วเรื่องเนี้ยที่หมู่บ้านเนี้ยที่หลวงพ่อท่านไปอยู่ ก็โจทย์ขานไปโอ้โหหลวงพ่อพระเกจิคุยกับสัตว์ได้
ครับ
มีวิชาอาคมเก่งกล้าสามารถขนาดนั้นขนาดนี้เขาว่าไปล่ำลือกันมาจนถึงทุกวันนี้นะเป้
อืม
แต่ท่านก็ไม่ได้อยู่ที่หมู่บ้านนี้นะท่านก็จะเดินมาท่านต่อไปข้ามไปเรื่อยๆ
ครับ อา
ตามวิถีของท่านจนท่านกลับมาที่วัดนี่แหละ ก่อนที่ท่านจะมรณภาพลูกศิษย์ลูกหาก็ไปสนทนาธรรมกับท่านท่านก็เล่าว่ามันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างระหว่างเดินทางเจออะไรบ้างเจอไม่ใช่แค่เจอแค่หมู่บ้านซึ่งมีดวงจิตวิญญาณถูกขัง
อืม ครับ
อยู่นะเจอกระทั่ง
อืมๆๆ ครับ
เสือเจอช้างเจอสัตว์ซึ่งไม่น่าเจอก็เจอ เจอกระทั่งดวงวิญญาณลุกเทวีลุกเทวามาสนทนาธรรมท่านก็เกิด นี่ครับเพราะความเป็นเกจิเป็นพระนักปฏิบัตินะเป้นะเรื่องแบบนี้ก็เลยสัมผัสกันง่าย
อืม ครับ
รู้สึกกันง่าย
อา
เนาะ
อา
นี่แหละครับเป้ ป่าขังวิญญาณ
เออ ผมเชื่อนะว่าหลวงพ่อท่านน่ะ ท่านน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าสิ่งที่แกเห็นหรือว่าสิ่งที่มาขออะ น่าจะเป็นดวงวิญญาณแหละ เออแต่เพียงแค่ว่า หนึ่งเลยเหมือนกับว่าท่าน ยัง เขาเรียกว่าอะไรอาจจะเป็นกรรมเป็นเวรกรรมที่เขาสร้างทำกันมาอะนะ เออ
ใช่ท่านก็ไม่ก้าวล่วงกรรมของใครไง
ใช่เหมือนมัน บางทีการที่เข้าไปยุ่งในห่วงกรรมของคนที่เขา ถูกกระทำอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่พอใจถูกต้องเปล่าเออแต่ในเรื่องเนี้ยมันเป็นการที่
อืม ใช่
มันโหดร้ายไง
อืม
มันกักขังดวงวิญญาณของเขาไม่ให้ไปผุดไปเกิดให้มันเป็นทาสรับใช้ไงอันเนี้ย
อืม
และอีกอย่างพอเวลาผ่านกาลเวลามานานแล้วอะบางทีหลวงพ่อท่านอาจจะมองว่าเออมันคงจะสาสมเกี่ยวกับชดใช้กรรมมาสักระยะหนึ่งแล้วอะก็คงอาจจะต้องปลดปล่อยเขาไป
อืม อืม
นะ
อืมใช่
เออไม่อย่างนั้นตัวเองก็จะ เหมือนกับรับกรรมแบบเนี้ยต่อๆกันไปอีก
อืม
ไม่จบสิ้นกันสักทีใช่ไหม
นั่นแหละ เป็นไปได้ครับแต่ใช่
เออแล้วก็อย่างในป่าอย่างที่เรารู้กันน่ะไม่ว่าสถานที่ตรงไหนก็แล้วแต่ บางทีเราไม่รู้เลยว่า ก่อนหน้าเนี้ย มันเป็นอะไรมาก่อน อาจจะเป็นป่าช้าถูกต้องไหม
อืม
อาจจะ
ใช่
ลวงล่อเข้าไปฆ่ากันฆาตกรรมกันยก หรืออาจจะเป็นหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยเกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านนี้ก็ไม่รู้แล้วหลังจากนั้นมันก็มีป่าเกิดขึ้นทับถมทับถมขึ้นมาแบบเนี้ย
อืม
คนที่จะรู้หรือว่าสิ่ง
อืม
จะรู้ได้ว่าใต้ดินณตรงนั้นน่ะ มันคืออะไรก็อาจจะมีเนี่ยหลวงพ่อที่เดินป่าไปปักกลดหรือคนที่มีวิชาอาคมที่เขาสื่อได้แค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหม
ครับ ใช่
เออ
คนธรรมดาก็ไม่รู้หรอกพี่
ใช่ไหม
เขาถึงถามคำแรกที่เขาถามหลวงพ่อคำแรกหลวงพ่อเห็นพวกผมเหรอ
คือมัน เออ
พอเราบอกเห็นว่ายังไงเลยโยม
ครับหลวงพ่อน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วแหละผมว่านะ
นั่นแหละแต่ว่าท่านก็ไปพอท่านก็ไปรู้เรื่องเหตุการณ์แล้วท่านถึงเดินกลับออกมาเพราะท่านไม่อยากไปร่วมกรรมของใครไง
อืม
เพราะเขาเหล่านั้นมีกรรมอยู่กับคนคนนั้นท่านก็ถึงไม่ร่วมกรรมกับใครท่านก็กลับมา
ใช่ ถูกต้อง อืมอืม
จนสุดท้ายก่อนจะกลับแล้วเป้ก็มีคนบอกว่าหลวงพ่อถ้าเมตตาพวกผมใต้ต้นไม้เนี่ยหลวงพ่อไปขุดใช่ไหม
<chuckles> เออ
ท่านก็เห็นว่า
ครับ
ก็เห็นอยู่แต่ว่าท่านก็พอเจ้าหมีตัวนั้นมันมาขวางท่านอ่ะ
อืม
นับไม่ใช่ท่านเล่าอ่ะ พอหมีมาขวางท่านก็รู้ว่าอันเนี้ยมันเป็นเจ้ากรรม
อืม
เขาคงไม่ยอมอ่ะ
ครับ
ท่านก็กลับ ท่านก็ถอยท่านก็ไม่ได้ยุ่งจนไปถึงหมู่บ้านอ่ะให้คนพวกนั้นไปเอามาแล้วกัน
อืม อืมอืม
ท่านก็ช่วยให้
ครับเออๆอ้าว
นั่นแหละครับเป้
ฟังเรื่องนี้ให้เป็นนิทานหรือเป็นเรื่องเล่าสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะเพราะว่า
ใช่ นั่นแหละครับ
ในป่าหรือว่าย้อนกลับไปในสมัยที่โอ้โฮ พวกเรายังไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยอะนะ
จะอยู่ไหนเลยล่องลอยอยู่ในอากาศตรงไหนก็ไม่รู้แหละ
เอ อๆๆมันอาจจะเหลือเชื่อเหลือจินตนาการไปนะครับแต่ว่าฟังเรื่องนี้แล้วได้อะไรแค่นั้นดีกว่า นะครับ
ครับผม
ได้ครับอาจารย์หนอขอบคุณมากนะวันนี้มาปิดท้ายให้กับรายการนะแล้ว
ครับเป้ครับ ขอบคุณครับเป้ครับ ได้ครับเป้
เราจะไปไหนต่อหรือเปล่าไปรายการไหนอีกหรือเปล่า
ครับผม ไม่ไปนะนี่รายการเป้สุดท้ายละ
โอ้ขอบคุณมากนะ
ไปแอบแซว 2-3 รายการมาแล้ว
<chuckles> ได้ๆโอเคขอบคุณอาจารย์หนออีกครั้งแล้วก็ก่อนจะวางสายมีอะไรฝากไหมครับอาจารย์หนอ
ครับเป้ครับ ครับเป้ ครับผม ไม่ฝากแล้วว่าทุกคนรู้จักกันแล้ว
ไม่ฝากนะ โอเค
หมดแล้วได้ครับเป้
อาก่อนวางสายดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ขอบพระคุณครับผม ได้ครับเป้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ